สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลล่าสุดจากโลก Formula วันนะครับ เราจะมาสำรวจแล้วก็วิเคราะห์ประเด็นน่าสนใจไปด้วยกัน ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็มาจาก เอฟ วัน ดอท คอม โดยตรงเลย เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดณวันที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาดูกันว่าเอ่อมีความเคลื่อนไหวอะไรสำคัญสำคัญบ้าง โดยเฉพาะเรื่องรอบๆการแข่งขันสิงคโปร์กรังด์ปรีซ์ที่กำลังจะมาถึงสุดสัปดาห์นี้เลย แล้วก็แน่นอนต้องดูสถานการณ์คะแนนสะสมล่าสุดด้วย ทั้งนักขับทั้งทีม ว่าภาพรวมตอนนี้เป็นยังไง ข้อมูลก็มีหลากหลายครับ ตั้งแต่ข่าวผลซ้อม ความเห็นนักแข่งไปจนถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอื่นๆ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ประเด็นแรกที่น่าจะร้อนแรงสุดๆ ตอนนี้ก็คือสิงคโปร์กรังด์ปรีซ์นี่เลยครับ สนามนี้มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะ ประเด็นใหญ่เลยที่เขาพูดกันเยอะก็คือการประกาศ Heat Hazard นะคะคือภาวะเสี่ยงจากความร้อนสูงในสนามสิงคโปร์ อันนี้มันตอกย้ำเลยนะว่าสภาพอากาศมันท้าทายสุดๆ จริง ๆ ร้อนชื้นมาก
โห แค่แข่งปกติก็เหนื่อยแล้วนะสนามนี้
ใช่ค่ะ พอมาเจอภาวะร้อนจัดแบบนี้เข้าไปอีก โอ้โห ยิ่งเพิ่มความยากไปอีกเยอะเลยค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกโหดตามเลยครับ แล้วเอ่อผลการซ้อมรอบแรก เอฟ พี วัน เป็นไงบ้างครับ เห็นว่ามีชื่อแปลก ๆ ขึ้นมานำ
ใช่ค่ะ ผล เอฟ พี วัน ก็น่าสนใจเลย Fernando Alonso จาก Aston Martin ทำเวลาเร็วสุด
โอ้ อลอนโซ
ค่ะ ตามมาด้วยชาลส์เลอแคลร์จาก Ferrari ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะสำหรับอลอนโซกับ Aston Martin แต่แน่นอนนี่มันเพิ่งเริ่มซ้อมรอบแรกเอง
แต่เหมือนทาง Aston Martin เองก็ยังเอ่อยังไม่ได้ดีใจอะไรมากใช่ไหมครับ เห็นมีคอมเมนต์จากทีม
ของทีมเขาเท่าไหร่ในอดีต
อ๋อ ครับครับ
ก็ต้องรอดูปีนี้เหมือนกันว่าจะแก้เกมยังไง
นอกจากอลอนโซกับเลอแคลร์แล้ว ใน เอฟ พี วัน มีประเด็นอื่น ๆ อีกไหมครับที่น่าสนใจ
มีเหตุการณ์น่าใจหายเล็กน้อยค่ะ รถของ Alex Albon ทีม Williams อะค่ะ เหมือนจะมีปัญหาที่ระบบเบรกจนมีไฟลุกขึ้นมานิดหน่อยตอนท้ายๆ เอฟ พี วัน
เฮ้ย จริงเหรอครับ ปลอดภัยไหม
โชคดีมาก ๆ ค่ะ ที่ทีมงานกับตัว Albon เองเขาจัดการได้เร็ว ไม่มีใครเป็นอะไร
โล่งอกไปที
แต่ก็น่ากังวลนิดหน่อยนะคะสำหรับวิลเลียมส์เพราะสิงคโปร์เนี่ยเบรกหนักมาก สนามมันแบบ stop start โค้งเลี้ยวเบรกบ่อย แล้วระบายความร้อนก็ไม่ค่อยดี
ใช่ใช่ใช่
การเจอปัญหาตั้งแต่แรก ๆ แบบนี้มันอาจจะกระทบความมั่นใจได้เหมือนกัน
อืม จริงด้วยครับ โล่งใจที่อัลบอนไม่เป็นไร เรื่องความมั่นใจ สภาพจิตใจนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ สนามแบบนี้ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องล่าสุดของ Oscar Piastri ผู้นำคะแนนตอนนี้ที่พูดเรื่องการรับมือกับความผิดพลาด
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก Piastri เขาพูดถึงการรีเซ็ตตัวเอง หลังจากที่พลาดในสนามก่อนที่บากูมา มันไม่ใช่แค่ว่าลืม ๆ ไปนะ แต่มันเป็นกระบวนการทางจิตใจที่ต้องทำเพื่อกลับมาโฟกัสใหม่
โดยเฉพาะในฐานะผู้นำคะแนนด้วย กดดันน่าดู
กดดันมหาศาลเลยค่ะ ในสนามที่แบบยาก แล้วก็ไม่อภัยความผิดพลาดอย่างสิงคโปร์กำแพงมันใกล้มาก พลาดนิดเดียวสมาธิหลุดนิดเดียวคือจบได้เลย การที่เขาสามารถเรียนรู้ก้าวข้ามความผิดพลาดได้เร็วเนี่ย คือคุณสมบัติสำคัญเลยของนักขับที่จะเป็นแชมป์
โห ความกดดันที่สิงคโปร์นี่มันรอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งร่างกาย รถ แล้วก็จิตใจ ซึ่งแน่นอนว่าผลแข่งสนามนี้เนี่ย นอกจากจะตัดสินผู้ชนะแล้ว ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคะแนนสะสมด้วย ตอนนี้สถานการณ์คะแนนก็น่าติดตามมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
น่าติดตามมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทีมแมคลาเรนนี่ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงจริง ๆ ครองหัวตารางแข็งแกร่งเลย Oscar Piastri นำเป็นอันดับหนึ่งค่ะ คะแนน สามร้อยยี่สิบสี่ คะแนน
สามร้อยยี่สิบสี่
ค่ะ แล้วตามมาติด ๆ ด้วยเพื่อนร่วมทีม Lando Norris อันดับ สอง ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน
โอ้โห นำแบบแพ็คคู่เลยทิ้งอันดับ สาม อย่าง Max Verstappen ที่มี สองร้อยห้าสิบห้า คะแนนไปพอสมควรเลยนะครับ แบบนี้มันเลยมีคำถามน่าสนใจขึ้นมาว่าเอ่อแมคลาเรนมีโอกาสไหมครับ ที่จะคว้าแชมป์โลกประเภททีมไปเลย ตั้งแต่ที่สิงคโปร์สุดสัปดาห์นี้
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีค่ะ ในเว็บ เอฟ วัน ดอท คอม เองก็มีบทวิเคราะห์เรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ เรื่องเงื่อนไขต่างๆ แน่นอนว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผลงานของทั้ง Piastri ทั้ง Norris ในสนามนี้ แล้วก็ต้องดูผลคะแนนของทีมคู่แข่งอย่าง Red Bull Ferrari ด้วย
ลุ้นกันสนุกเลย
ใช่ค่ะ แต่แค่การที่แมคลาเรนกลับมาถึงจุดที่แบบลุ้นปิดจ็อบแชมป์โลกได้ตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาลแบบนี้ โหถือว่าเป็นการพัฒนาที่น่าทึ่งมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับฟอร์มทีมหลายปีก่อน แสดงว่าเขาทำงานกันได้ยอดเยี่ยมจริง ๆ ในทุก ๆ ด้านเลยค่ะ
เป็นการกลับมาที่น่าจับตาจริง ๆ ครับสำหรับแมคลาเรนปีนี้ และอันดับอื่นๆล่ะครับ ในตารางคะแนนนักขับ มีใครน่าสนใจอีกบ้าง
ค่ะ ถัดจาก top สามก็จะมีจอร์จ รัสเซลจาก Mercedes อันดับ สี่ นะคะ สองร้อยสิบสอง คะแนน ชาร์ลส์ เลแคลร์จาก Ferrari อันดับ ห้า ร้อยหกสิบห้า คะแนน แล้วก็อันดับ หก คือ Lewis Hamilton ที่ตอนนี้ย้ายไป Ferrari แล้วมี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนค่ะ กลุ่มนี้ก็ยังสู้กันเข้มข้นแย่งอันดับกันอยู่
พูดถึง Lewis Hamilton เห็นว่าเริ่มมีสัญญาณดีๆ เกี่ยวกับความรู้สึกของเขากับทีมใหม่แล้วก็รถปีหน้ามากขึ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีบทสัมภาษณ์ที่แฮมิลตันเขาดูอ่า optimistic มากขึ้น มองโลกในแง่ดีขึ้น บอกว่า starting to feel a lot better เกี่ยวกับทิศทางการพัฒนารถปี สองพันยี่สิบห้า ของ Ferrari
อ๋อ น่าสนใจ
ค่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ บ่งบอกถึงการปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ ซึ่งแน่นอนความคาดหวังความกดดันมันเยอะมาก การสร้างความเชื่อมั่นความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมเนี่ยสำคัญมากสำหรับอนาคตเขาที่นั่น ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งเจมส์วาลน็อตบอสทีมวิลเลียมส์เขาก็ออกมาชมคาร์ลอสไซน์สนะคะ เรื่องที่ได้โพเดียมที่บากูบอกว่าเป็นรางวัลที่คู่ควรที่สะท้อนความก้าวหน้าของทีมวิลเลียมส์เอง
อืม
ก็น่าสนใจว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับอนาคต
เป็นเรื่องราวที่ซ้อนๆกันอยู่หลายชั้นเลยนะครับ ทั้งลุ้นแชมป์ ทั้งอันดับกลางๆ ทั้งการปรับตัวของนักขับ ทีนี้นอกจากเรื่องในสนามเรื่องคะแนนแล้ว ความเคลื่อนไหวอื่น ๆ จากเว็บ เอฟ วัน ดอท คอม มีอะไรน่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างแรกเลยคือ F1 Academy
อ๋อ ใช่ใช่
ค่ะ ที่เป็นเวทีสำหรับนักขับหญิง ก็แข่งคู่กันไปที่สิงคโปร์ด้วย ล่าสุดรอบ qualify มายาเวกทำผลงานดีมาก คว้า pole ไปได้ ชนะคู่แข่งลุ้นแชมป์อย่างดอเรียนพินได้ด้วย ก็เป็นอีกซีรีส์ที่น่าติดตามค่ะ ส่งเสริมนักขับหญิงหน้าใหม่ๆ
ดีเลยครับ
นอกจากนั้นก็มีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์ของเลียมลอสันนะคะนักขับในสังกัด Red Bull ที่เขาก็บอกว่าลอสันยังต้องทำงานหนักพิสูจน์ตัวเองต่อไปนะ เพื่อให้ได้ที่นั่งใน F1 ฤดูกาลหน้า มันก็สะท้อนว่าการแข่งขันมันดุเดือดจริง ๆ แรงกดดันสูงมาก ทุกคนต้องสู้เพื่อตำแหน่งตัวเอง
ทุกตำแหน่งมีค่าจริง ๆ ครับ แล้วก็มีเรื่องนอกสนามที่ค่อนข้างส่วนตัวหน่อยของ Lewis Hamilton ด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาขอบคุณแฟน
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แฮมิลตันขอบคุณกำลังใจการสนับสนุน ข้อความต่างๆ ที่เขาได้รับ หลังจากที่ต้องเสียรอสโค สุนัขบูลด็อกของเขาไป ซึ่งก็เหมือนสมาชิกครอบครัว
ๆ อ๋อ ครับ
มันก็เป็นมุมที่ทำให้เราเห็นความเป็นมนุษย์ธรรมดาของนักขับเหล่านี้เนาะว่าชีวิตนอกสนามเขาก็มีสุขมีเศร้า ต้องการกำลังใจเหมือนเราๆนี่แหละ การได้เชื่อมต่อกับแฟนๆ แบบนี้ก็น่ารักดีค่ะ อบอุ่นดี
จริงครับ เมื่อมองภาพรวมของ เอฟ วัน ดอท คอม เอง นอกจากข่าวบทวิเคราะห์ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ตัวเว็บเขาก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะเลยใช่ไหมครับสำหรับแฟน
ถูกต้องค่ะ เอฟ วัน ดอท คอม นี่เป็นเหมือนศูนย์รวมข้อมูล F1 เลย ครบวงจรมาก ๆ มีทั้ง F1 Fantasy ให้แฟน ๆ จัดทีมแข่งกันเอง
ๆ เล่นกันสนุกเลย
ใช่ค่ะ มีข้อมูลเกม F1 ยี่สิบห้า F1 Manager ยี่สิบสี่ สำหรับคอเกม มีตารางแข่งผลแข่งย้อนหลังแบบครบถ้วน ดูได้ย้อนไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เลยนะ
โห เก่าแก่มาก
ค่ะ โปรไฟล์นักขับทีมอย่างละเอียด แล้วก็มีส่วนของ F1 Unlocked ที่ให้สิทธิพิเศษสมาชิกอีก เรียกได้ว่าเป็นคลังข้อมูลใหญ่ตอบโจทย์แฟน F1 ทุกระดับเลยค่ะ ตั้งแต่ตามติด ๆ ไปจนถึงคนที่เพิ่งเริ่มสนใจอยากหาข้อมูล
เอาละครับ นี่ก็เป็นภาพรวมที่น่าสนใจมาก ๆ จากที่เราได้เจาะลึกข้อมูลล่าสุดจาก เอฟ วัน ดอท คอม ณ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กันไปนะครับ มีทั้งความเข้มข้นในสนามสิงคโปร์ที่ดูจะเต็มไปด้วยแรงกดดันจริง ๆ การลุ้นแชมป์โลกที่น่าจับตา โดยเฉพาะฟอร์มของแมคลาเรนที่โดดเด่นมาก ๆ และก็เรื่องราวต่างๆ ของนักขับทั้งในและนอกสนามเลย
ค่ะ สิ่งที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดที่สุดเลยในอีกไม่กี่วันนี้ก็คือผลแข่งสิงคโปร์กรังด์ปรีซ์สุดสัปดาห์นี้แหละค่ะ ผลที่ออกมาไม่ใช่แค่บอกว่าใครชนะในสนามสุดท้าทายนี้เท่านั้นนะ แต่มันอาจจะส่งผลชี้ขาดต่อภาพรวมคะแนนสะสม โดยเฉพาะโอกาสคว้าแชมป์โลกประเภททีมของแมคลาเรนว่าพวกเขาจะทำสำเร็จปิดจ็อบได้ตั้งแต่สนามนี้เลยหรือเปล่า
น่าลุ้นจริง ๆ ครับ และนี่ก็คือประเด็นทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ ในฤดูกาลที่แมคลาเรนกลับมาได้ยอดเยี่ยมน่าทึ่งขนาดนี้เนี่ย อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุดที่อยู่เบื้องหลังการพลิกฟื้นครั้งนี้กันแน่ เป็นเพราะตัวรถที่ออกมาได้ลงตัวมากๆ หรือเป็นฝีมือที่เฉียบคมสม่ำเสมอของนักขับดาวรุ่งทั้งสองคน Piastri กับ Norris หรืออาจจะเป็นการบริหารจัดการภายในทีมที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือส่วนผสมที่ลงตัวของทุกๆ อย่างเลย ที่ทำงานร่วมกันได้สมบูรณ์แบบ ก็น่าคิดนะครับ